นี่ครับ เห็ดถอบสดๆครับ เก็บมาจากป่า อือหือ อันนี้คือ มันมี มันมีรากฝอยของมันอยู่นะครับ มันมีรากฝอยของมันอยู่นะครับ เวลาเราล้างแล้วมันจะไม่เห็น อันนี้ที่ขาวๆนะคือ เห็ดหนุ่มนะครับ เวลาไปแกงมันจะดังตับ ถึงความอร่อย นี่ครับ ช่วงแรกๆก็จะแพงมากครับในนี้ ได้มาเยอะครับ ไปหามาเมื่อกี้ จริงๆมันไม่ต้องที่เป็นไฟไฟไหม้นะครับแต่ ธรรมดามันก็ออกครับ แต่มันจะออกลึกลับสักหน่อยครับ เห็ดนี้ ใครเพาะได้นี่ รวยแล้วครับ โอ้ โหครับ ตอนนี้อัปเดตราคาก็ประมาณต่อได้ครับพี่
สองร้อยห้าสิบ
แม่นวะ น่าจะลดลงแล้วมั้ง
หืม
น่าจะลดแล้วมั้ง
เหรอ
ราคาลิตรต่อลิตรอ่ะ
ราคาตัวลิตรกับสองร้อยห้าสิบเดียวนี่
สองร้อยห้าสิบบาทครับหนึ่งลิตรนะครับ ลิตรเนี่ยคือลิตรตวงนะครับ
อันนี้ลิตรปลายมันหน่อยนี่นะ
นี่ครับลิตรตวงนะครับ นี่ไปหามาจากป่าครับ สดสดร้อนร้อนๆโอ้โห
นะครับ
นี่ฮะ เดี๋ยวตอนเย็นจะทำเมนู เมนู ต้มเค็มครับ ต้มเค็มใส่ไอ้ จิ้มน้ำพริก
พริกขา
น้ำพริกข่านะครับ เมนูประจำวันนี้
ขาแน่ๆ
ต้มเค็ม น้ำพริกข่าต้มเค็มเห็ดถอบ นี่แบบหนุ่มๆเลยนะครับเพิ่งออกมาประมาณสัก หนึ่งวันนะครับเราก็ไปเก็บมาเลยครับหนึ่งวัน หรือถ้าเม็ดใหญ่นี่ก็ประมาณสองวันครับที่มันออกมา นี่ครับ ถ้าแก่กว่านั้นก็มันจะแก่แล้วครับมันจะเหนียวครับแต่นี่มันคือแบบหนุ่มๆมากินนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นจะรีวิวการทำ ต้มเค็มแล้วก็น้ำพริกข่านะครับโอเคครับ